ตายแล้วหนวก
มึงก็ตาย
มึงอะตาย
มึงก็ตาย กูไม่ตาย
อ๋อตายคนตายไม่ตายครับ
กูไม่ตายไอ้เย็นตาย
เนี่ยยืนค้างเนี่ย
มึงก็ตายห่าเลย มึงก็นั่งตายตายเยอะ
<laughs> ให้หนวกแหลกชัวร์เลยให้หนวกตาย
เห็นไหม
มึงอะช้าไอ้กู
มึงอะกากไอ้สัตว์ดวนไหม หนายิงอะไรน่ะ
เนี่ยไม่แหลกแล้ว
เลือดสาดอะ
เลือด เลือดเต็มหน้าจอเลือดเต็มหน้าจอยิง
เออ
ชีวิตมึงเหลือเท่าไหร่วะ
10
กูยิง3 นัดยิงไม่ตายเนี่ย
กูกลัวกูเลือดสาดอะ
เลือด เลือดเต็มหน้าจออ่ะ อีกบ้านอีกบ้าน อีกบ้านเลย อีกบ้าน โอ้ยไอ้จอดไอ้เหี้ย ไอ้หนวกเก่งว่ะ
โอ้ยให้เฉยหรอก
ไอ้หนวกโหดว่ะ
ไปรำไอ้เหี้ย ไปตายมึงไม่รู้
ไอ้หนวกโหดเว้ย
เอาไอ้เหี้ย
กูแกะแกะ
มีกระตินนี่เลย
เต็นลายไงกูก็มี มึงก็มีผิดอะไร
ไม่มี
ไอ้โนมี16ไอ้เหี้ย
เออสีเงินอ่ะ
ไปยันโดน
ยิง ยิงมันยิงมัน
ไอ้หนูไม่ยิงไม่ตายเหี้ย
กูเสือตันน้อยเหี้ย
หัวว่า
กล้าไม่ตายเหี้ย
เหี้ย
ไอ้ดวงโหดไอ้เหี้ย
แหละกูยิงกลางหัวให้ตาย
ไอ้ดวงโหดเว้ย ไอ้ดวงโหดเว้ย ไอ้ดวงโหดไอ้ดวงโหดไอ้เหี้ยไอ้ดวงโหดไอ้สัตว์
2 ใน 3นะโดน2 ใน 3นะ
ไอ้ดวงโหดเว้ย
ไว้ตาเดียวก็รู้ผลแล้วไอ้เหี้ย ต้องหลายตาหรอก
ยิงมาดูแกะ ช้า พี่หนวกเขาโหดเลยเด้
ไปเล่นตา ห้องอะไรวะ ห้องอะไรวะ
เอ้าไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
ควายมันซุ่มอยู่ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
กูยังเห็นเลย ตามึงบอดอ่ะ
มา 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 อยู่แล้ว
เมื่อไก่โชว์เขาไอ้เหี้ย
ทำไม
ตุ้มตุ้ม
แกดิแกมันดิแกมันดิแกเลือดสาดเลือดสาดเลือดสาดโอ
ตุ้ม
เว้ย้ยิงแล้วสารไม่ตายเหี้ย
เล่นตา
เอ้ย ตาเดียวพอ เอาแน่นอน
ควยยิงไม่ตายเฮีย
ยิงไม่โดน
ยิงไม่โดน
มาดูมันบ้าอะไรเต็มหัวเลย
พี่
ฮะอะไรวะ
หลอยเหรอ
ไม่ต้องแอคจอเข้ามาหรอก
ไม่ต้องแอกเจาะหรอก
ต้องเสือกนะไอ้สัตว์
อ้าวจับด้วย
เหี้ยเย็นบอสจำหนับเลยเหี้ย
ว่าแต่กู
อยู่ดีไม่ยืนอยู่ตรงกล่องไอ้เหี้ยหลอนชิบหาย
เมื่อกี้ยังอยู่ข้างล่างอยู่เลยมาโผล่ข้างบน
ว่า เน็ตมึงนี่เนาะ
ไอ้หนอกแม่งโหดนี่หว่าไอ้เหี้ยไม่ธรรมดานี่หว่าไอ้โหดเหรอไอ้หนอกนายโหดเหรอ
อ้าวยังตายเลยเหี้ย
โอ้
กูหลงตามึงอย่ามาเสือกได้ไหมวะไอ้เหี้ยเวลาเขาจะดวลกันน่ะ
เออหลวงตามาดูนะ
มึงยิงกูละหัวแตกแน่ไอ้สัส
เฮ้ยใครวิ่งมา
ยิงยิง
เนี่ย
ไอ้หนวก
เมื่อกี้ใครว่าปืนทองอ่ะจะยิงกูอ่ะ
ไอ้สีนี่อ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงถอยไปไกลเลย ไอ้ซิมไปยืนอยู่ข้างหลังดิไอ้สัสนี่
ไอ้มันเล่น
ชนะแล้วเคยวิ่งหนีเลยไอ้หนวก ชนะแล้ววิ่งหนีเลย
โอ้ยเหี้ยเจือดคลิปไป แดกไก่นะครับแดกไก่
ปิดคลิป
เออ